การที่เราจะเรียน คณิตศาสตร์ในเทอมนี้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเพิ่มความรัก เข้าไปนิดนึงความรัก ในวิชาคณิตศาสตร์ หรือเขาเรียกว่าฉันทะนั่นเองมีความมีฉันทะความรัก ในการเรียน แล้วการเรียนจะสนุกขึ้น ถ้าเราเรียน แบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอ้เราได้โควต้าอยู่แล้วเราเอาเท่าที่ได้ นะครับ มันก็น่าเสียดาย นะครับที่เรายังไม่ได้เต็มที่สุดๆกับมันที เพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายนะครับเราต้องมีเป้าหมาย อ่าพร้อมนะครับเปิดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนี้นะครับ จะเป็นข้อที่หกสิบนะครับ น้องๆครับ ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นหกเท่าของบุตรนะครับ เมื่อสองปีก่อนเขามีอายุเป็นแปดเท่าของบุตรนะครับ ปัจจุบันพ่ออายุเท่าไหร่ น้องๆครับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยคือบุตรนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งว่าปัจจุบันพ่ออายุ x ปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะคิดบุตรค่อนข้างยากนะครับ ที่ขอสมมุติให้ปัจจุบันบุตรอายุ x ปีก่อน ถึงแม้ว่าโจทย์ข้อนี้จะถามอายุของคุณพ่อ เอาพร้อมนะครับจดนะปัจจุบัน คนที่เพิ่งมานะครับเงียบนิดนึงเนาะ ปัจจุบันนะครับ บุตรอายุ x ปี น้องๆครับ น้องๆครับถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยบุตรอายุ x ปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพ่อก็ต้องอายุเป็นหกเท่าของบุตรก็คือหกเท่าของ x นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันพ่อก็จะเป็น หก x ปี ทำความเข้าใจนะครับ เมื่อสองปีก่อนเขามีอายุเป็นแปดเท่าของบุตร น้องๆครับถ้าเราสมมุติให้อายุปัจจุบันของบุตรแล้วก็พ่อเนี่ยอยู่ในรูปตัวแปร x นะครับ เขาย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อสองปีก่อนเราก็เขียนครับใจเย็นๆครับเมื่อสองปีก่อน เขียนเลยครับเมื่อสองปีก่อน เมื่อสองปีก่อน เมื่อสองปีก่อน น้องครับ เมื่อสองปีก่อนนะครับ ทุกคนก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่สองปี ถูกไหมครับ นะปัจจุบันน้องอายุสิบห้าเมื่อสองปีแล้วน้องอายุสิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันครับบุตร ก็ต้องอายุน้อยกว่าปัจจุบันอยู่สองปี แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ x ปี เมื่อสองปีก่อนเนี่ยเขาจึงอายุ x ลบสองปี แต่ไม่ใช่บุตรอายุน้อยลงสองปีแต่พ่อเนี่ยอายุเท่าเดิมไม่ใช่นะครับพ่อก็ต้องอายุน้อยลงกว่าปัจจุบันอยู่สองปีแสดงว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยพ่ออายุไม่ถึง หก เอ็กซ์ ครับ น้อยกว่า หก เอ็กซ์ อยู่สองครับ พ่อจึงอายุเป็น หก เอ็กซ์ ลบสองปี เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วครับเด็กมาหา ปรากฏว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยเขามีอายุเป็นนะแปดเท่าของบุตรพ่อมีอายุเป็นแปดเท่าของบุตร แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าอายุของพ่อเมื่อ สองปีก่อน เท่ากับแปดเท่าของบุตรก็คือเอาแปดไปคูณกับอายุของบุตรแต่ต้องเอาแปดไปคูณกับอายุของบุตรเมื่อ เมื่ออะไรครับเมื่อสองปีก่อนด้วยนะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสมการข้อนี้จะเป็นอย่างไร สมการข้อนี้ก็จะเป็นอายุของพ่อเมื่อสองปีก่อนก็คือ หก เอ็กซ์ ลบสอง จะต้องมีค่าเท่ากับแปด คูณด้วย คูณด้วยอายุของบุตรเมื่อสองปีก่อนก็คือ x ลบสอง โอเคนะครับ แค่นี้เราก็แจกแจงเข้าไป มันก็จะกลายเป็น หก เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับแปดคูณ x ได้ แปด เอ็กซ์ แปดคูณลบสองได้ลบสิบหก ทำความเข้าใจนะครับ เช่นนี้นะครับเราก็เอาลบสิบหกนะครับย้ายไปทางซ้ายนะครับมันก็จะกลายเป็นลบสอง นะครับบวกด้วยสิบหก มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ แปด เอ็กซ์ ลบด้วย หก เอ็กซ์ ทันไหม ลบสองไปบวกสิบหกนะครับจะได้ออกมาเป็นสิบสี่ สิบสี่เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับสิบสี่หารด้วยสองนะครับ x จึงกลายเป็นเจ็ดใช่ไหม แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถาม x นะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าแล้วพ่อเนี่ยปัจจุบันมีอายุเท่าไหร่ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่ออายุ พ่ออายุ หกเท่าของบุตร ก็จะเป็นหกคูณด้วยเจ็ดนะครับได้สี่สิบสองปี ทำความเข้าใจนะครับ คำตอบข้อนี้คือช้อยหนึ่ง ข้อหกสิบสองครับ นักเรียนชั้นหนึ่งส่งบัตรอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ซึ่งกันและกันทุกคนครับนับบัตรอวยพรได้หกร้อยใบนักเรียนในชั้นนี้มีกี่คน น้องๆครับเอาง่ายๆก่อน สมมุติว่านักเรียนในชั้นเนี่ยมีห้าคน มีห้าคนครับ แต่ละคนสมมุติว่ามี A B C D นะครับแล้วก็ E ห้าคน สมมติว่าพี่ชื่อ A นะครับ พี่ต้องส่งการ์ดให้ใครบ้างครับ B C D E เอาใหม่นะครับเท่านี้พี่สลับร่างครับ พี่ชื่อ B แล้วครับพี่ต้องส่งให้ใครบ้างครับ A C D E สมมติว่าพี่ชื่อ C พี่ต้องส่งให้ใครบ้างครับ A B D E ถ้าพี่ชื่อ D ครับ A B C E ถ้าพี่ชื่อ E ครับ A B C D น้องๆครับ น้องๆจะเห็นว่า ไม่ยากครับ ถ้ามีห้าคน ก็ใช้การ์ดทั้งสิ้น ห้า สี่ ยี่สิบถูกต้องครับยี่สิบใบครับถูกต้อง เพราะว่าอะไรครับ นักเรียนห้าคน ส่งการ์ดให้เพื่อนคนละสี่ใบ การคูณเหมือนตอนป สอง ห้า สี่ ยี่สิบใบอ่ะเพิ่มโจทย์ให้ยากขึ้นนิดนึง ถ้าสมมติว่าห้องนี้มีนักเรียนทั้งสิ้น สิบคน นักเรียนแต่ละคนต้องส่งการ์ดให้เพื่อนคนละกี่ใบครับ เก้าใบ แสดงว่าใช้การ์ดกี่ใบครับสิบคูณเก้า เก้าสิบใบเอาเปลี่ยนใหม่ครับ ห้องนี้มีนักเรียนห้าสิบคนครับ ส่งการ์ดให้เพื่อนคนละ สี่สิบเก้าใบ ถูกไหมครับก็จะเป็นห้าสิบคูณด้วยสี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมันไม่เหมือนข้อจับมือข้อจับมือยาก พร้อม พร้อมสมมุติให้ ชั้นนี้มีนักเรียน x คน ให้ชั้นนี้มีนักเรียน x คน ให้ชั้นนี้ มีนักเรียน x คน ส่งคนละ ส่งคนละกี่ใบนะ ถ้าสมมติว่าห้าคนก็ส่งคนละสี่ใบห้าลบหนึ่ง ลบใครอ่ะลบตัวเองไง ใช่ไหมอ่าถ้ามีอยู่ห้าสิบคนส่งคนละกี่ใบห้าสิบลบหนึ่งใช่ไหมลบใครห้าสิบคน ลบหนึ่งเนี่ยก็คือลบตัวเองตัวเองก็ต้องส่ง มีใครไหมครับส่งการ์ดอวยพรให้ตัวเอง นะครับต้องร้องเพลงของ ไอ้นั้นน่ะ วงอะไรแล้วนะเมื่อหลายปีแล้วเพราะมากฉันส่งการอวยพรให้ตัวเองส่งการอวยพรให้ตัวเอง ต้องทนเดียวได้วังเวงอย่างนี้ จะส่งการอวยพรไปให้ใครเมื่อคนคนนั้นมันไม่มี ส่งการตัวตัววะ ร้องพลาดแล้ว ต่อครับ แสดงว่ามีนักเรียน X คนเนี่ยส่งให้เพื่อนคนละ ส่งคนละ วงอะไรแล้วนะที่มีหมอโอ๊คด้วยเพราะมากเลยส่งคนละ x ลบหนึ่งใบ เราต้องใช้การกี่ใบอ่ะนักเรียนห้าคนส่งละสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ นักเรียนห้าสิบคนส่งคนละสี่เก้า ห้าสิบคูณสี่เก้า ถ้านักเรียน x คนคนละ x ลบหนึ่งก็ ก็ x คูณอะไรครับ x ลบหนึ่ง เท่ากับอะไรครับหกร้อยใบ ทำความเข้าใจนะครับ อ่าไม่เข้าใจถาม ทีนี้นะครับแจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไป มันก็จะกลายเป็น x กำลังสอง ทันไหมครับลบ x x กำลังสองลบ x นะครับแล้วก็ย้ายหกร้อยไปทางซ้ายเป็นลบหกร้อย มีค่าเท่ากับศูนย์ อะไรคูณกันได้ลบหกร้อยแต่มันต่างกันอยู่หนึ่ง อะไรครับ เก่งมากครับโอ้โหชาวลันไซเก่งจริง กลายเป็น x ลบยี่สิบห้าคูณด้วย x ลบยี่สิบสี่ เพื่อนเขาคิดยังไงครับเขา คิดได้หลายแบบฮะอาจจะไปดูช้อยนิดนึงฮะ ไอ้นี้ต้องเป็นบวกเก่งมากครับไอ้นี้เป็นลบถูกแล้วดีมากครับ อาจจะชำเลืองดูช้อยช่วยอ่าน้องนุ๊กครับด้านหน้าว่างครับเชิญครับน้องนุ๊กสุภชัยพานิชพัก สุภชัยวงศ์ ดีมาก อ่า ทีนี้นะครับพอแยกออกมาแล้วเราก็หา x นะครับโดย เสมอไว้ข้างนะเป็นการใช้ทฤษฎีบทกลายเป็น x เท่ากับอะไรครับยี่สิบห้ากับลบยี่สิบสี่นะครับแต่ x เป็นจำนวนคนติดลบ ไม่ได้ คำตอบข้อนี้จึงตอบยี่สิบห้าคนช้อยสี่ครับ